สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูมาใหม่นะคะ มีอะไรนะน้ำเต้าชุบแป้งทอดค่ะ
เฮ้ย
ก็ ฟักทองชุบแป้งทอดค่ะ
ไม่น้ำเต้านี่ทอดได้ด้วยเหรอ
ทอดได้สิคะ ชุบแป้งทอดแล้วก็กรอบๆอร่อยค่ะอันนี้ของเลี่ยงค่ะ
ผมไม่เคยกิน อืม
เกี่ยงของเลี่ยงค่ะ
ขี้มือล้างมือยัง
นี่นะคะ
ดูน้องข้าวก็พูดอ่ะ ดูน้องข้าว ขี้มือล้างมือหรือยังประชานหน่อย
โอ้ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเสียก่อนค่อยทอดนะคะ
เออจะมาบอกพะโล้เขาแท้
ไม่ล้างมือได้ไงล่ะคะ
อืมดูเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่อีกที โอ้โหมีแต่ผักๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้อาหารลวกห่วงค่ะ
อะไรนะ
อาหารลวกห่วง
อาหารลวกก่อน
ลวกห่วงค่ะ
อ๋อ ลวกหุ่น
ค่ะ
แล้วมันจะลดตรงไหนละทอดอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ได้ไงคะเห็นไหมมีแดงนี่ค่ะ น้ำเต้าค่ะ
นี่อะไร เต้า
อันนี้น้ำเต้าค่ะอันนี้ฟักทองค่ะ
นี่ ฟัก ทอง
อันนี้ เหียเฮียนทองค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
อะไรนะ
อันนี้ชุบแป้งค่ะชุบไปแล้วค่ะ
อ๋อชูเป็นนี่ลวกหัว
รอลงกระทะค่ะ
อันนี้เห็ดเข็มทองนะฮะ
ค่ะ
แต่นี่เห็ดดอกทองฮะ นี่ฮะ เอาไว้ให้ลุงหม่ำกินคนเดียว เดี๋ยวนะถ้าน้ำหนักขึ้นนะ เจ น้ำหนักขึ้นนะ
ไม่ขึ้นหรอกค่ะ อันนี้ของเกียนเล่นๆค่ะ
ทำให้ติดใจหลายรอบแล้ว ลุงมาฮะลุงหม่ำมันนี่ของอะไรมาดูสิ นี่มาดูหน่อย
ลุงมังเคยกินน้ำเต้าชุบแป้งทอดไหมคะ
น้ำเต้าน้ำ
อะไรนะ
น้ำเต้าชุบแป้งทอดค่ะ
เต้า
อะไรนะน้ำเต้า
น้ำเต้าชุบแป้งทอดค่ะ
น้ำเต้าชุบแป้งทอด
แล้วก็ฟักทองชุบแป้งทอดค่ะ
น้ำเต้า
น้ำเต้า
แล้ว ก็ฟักทอง
ฟักทองค่ะแล้วก็เหี่ยเฮียนทองค่ะ
อะไรนะ
เหี่ยเฮียนทองค่ะ
เห็ดเข็มทอง
ค่ะ
เห็ดอะไรนะ
เหี่ยเฮียทองค่ะ
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
เหี่ยเคียนทองค่ะ
แล้วก็ทอด
ทอด
ไอ้ฟักทอง
ใช่ค่ะ
ชุบแป้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำเต้า
ใช่ค่ะ
น้ำเต้าเนี่ยมีปูกับปลาไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นก็ไม่รอเขาด้วย
ไม่เป็นไร
น้ำเต้ามีปูมีเตา
ไม่ใช่น้ำเต้า
น้ำเต้ามีปูมีปลาไหม
ไม่มีค่ะ
มีแต่น้ำเต้าอย่างเดียว
มีแต่น้ำเต้าอย่างเดียวค่ะแล้วก็แป้ง
อ๋อเรียกน้ำเต้าอย่างเดียวเลยเหรอ
มีเสือกุ้งไหม
เสือกุ้งมีที่ย่างกุ้งนู่นแหละค่ะ
เสือกุ้งที่ย่างกุ้ง
<laughs> เอ้า
เสร็จแล้วค่ะ กำลังจะไปเสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟใครอีกอ่ะ
เสิร์ฟลงมานะคะ
โอ้ทำกินมือรีบเสิร์ฟคนอื่น
เพราะว่าอันนี้เรามายังไม่เคยกินค่ะแต่อันนี้เฮียทองนี่เรามาเคยกินแล้ว
อะไรนะเดี๋ยว ใจเย็นๆเอาไปเสิร์ฟก่อน
โอเคค่ะ
ช้าๆหน่อยที่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ระวังนะ
แม่ต้องมาทางนี้เหรอคะ
ก็แสงมันจะได้เข้าตรงฝั่งนี้ไง
แสงจะได้เข้า
อ๋อ
เดี๋ยวจะไม่สวย
เอาแนะนำ
น่า ฉันเดาว่าน่าจะอร่อยมากเลยค่ะฉันละเลย
สัตว์
อะไรนะ
ฉันละเลยค่ะ
ขันละอ๋อสำลัก
ค่ะ
อ๋อ
มาลองชิมดูค่ะติดใจแน่นอนค่ะ
หนูก็ใส่ผ้ากันเปื้อนรออยู่แล้วนะ
อืม
<laughs> ทิ้งอยู่แล้ว
พนักงานเพื่อนรอแล้ว
อ๋อผ้าเปื้อนฉวดใหม่
ไม่กิน
อะไรนะ
ผ้าเปื้อนฉวดใหม่
ไม่ฉันต้องกินอันอื่นด้วย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฟักทอง
อร่อยไหมคะ
เก่งจังเล
มันเป็นอาหารว่างใช่ไหม
ย
วางค่ะ
เป็นอาหารแบบรสอะไรนะ
ลวกห่วงค่ะ
ฮะ
ลวกห่วง
เป็นอาหารรสห่วง
ค่ะ
ห่วงยาง รถคุณ
ห่วงยางกันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ห่วงรู้ห่วงห่วงควงนี่แหละค่ะลวกห่วงห่วงจะได้สวยๆค่ะ
รส รสห่วง
ลวกห่วงค่ะ
ห่วงยางห่วงอะไรเนี่ยเหรอ
หุ่น
ไม่ใช่ค่ะตัวควงลวกห่วงเนี่ยค่ะ ตัวอะไรนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กินแล้วว่าเดี๋ยวทำให้เขาโมโห
ท้องจะได้ แฟบๆค่ะ
อะไรนะ
ไม่
ท้องจะได้แฟบๆ
ให้เขากินอันอื่นบ้างสิ
อืมอืม
อันนี้เกี่ยวผ้าทองแล้วนี่ชุบอันนี้อะไรนะ
น้ำเต้า
อันนี้น้ำเต้าค่ะมั้งคะ
น้ำเก่าแล้วอันเนี้ย
อันนี้เหี่ยเฮียนทองค่ะ
เห็ดอะไรนะ
เหี่ยเฮียนทองค่ะ
อันนี้น้ำเต้านะ
อันนี้น้ำเต้าค่ะ
มีกุ้งมีเสือไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่น้ำเต้าค่ะ
อืม
โอ้
ก็ ก็อร่อยนะ
น้ำเต้าล้วนๆเลยนะ
นี่สูตรพม่าฮะ
ไม่
อันนี้สวดพม่าค่ะลวกห่วงด้วยนะคะมั้งคะ
รสห่วง
ลวกห่วงค่ะ
อืม
เพราะว่าได้เรียนอยู่ช่วงนี้พี่ดีบอกลงมาว่าท้องป่องแล้วหนูก็เลยทำให้ลงมาโดยเฉพาะเลยค่ะ
ไม่ทำให้ลุงหม่ำโดยเฉพาะไอ้เจ๊สิท้องมันจะป่องขึ้น
มีเห็ดอะไรนะ
เฮียเฮียนทองค่ะ
เห็ดเฮียงทอง
ค่ะ
เป็นอะไรนะ
เห็ดเฮียงทอง
เฮียง
เห็ดเฮียงทอง
อ๋อเฮียงทอง
อ๋อ
อร่อยไหมคะ
อ๋อแล้วก็
ผ่านไหมคะ
อืม
ผ่านไหมคะ
ฮะ
พระ
ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ
ให้กินผักเหรอ
ผ่านไหมคะอร่อยแบบผ่านไหมคะ
อ๋อ อ๋อ อืม
เอาแบบ
โอเคอร่อยผ่าน
โอเคค่ะ
บอกสิคะบอกสิคะพังแล้วค่ะบอก
ผ่านแล้วนะคะของหนูค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ฟักทองค่ะ
ฟักทองอะไรนะชุบแป้ง
ฟักทองชุบแป้งทอดค่ะ
นี่
อันนี้น้ำเต้าชุบแป้งทอดค่ะ
อันนี้
อันนี้เหี่ยเฮียนทองค่ะ
เห็ดเขียงทองเป็นอาหารที่
ค่ะ ว่างๆค่ะ
แล้วก็
ลวกห่วงค่ะ
ลดห่วงด้วยอ่ะ
ถ้าคนไหนอยากลวกห่วงก็
ห่วงก็ดีแล้ว ห่วง
ไป
นี่ทำแบบนี้กินนะคะ
ไปลวกห่วงกินเลยไป
ค่ะ <laughs> จะไปกินแล้วแล้วก็หนูกับเจ๊ต่อสู้